สวัสดีจ้า Hello everyone, how are you? I'm fine, thank you. Hello 大家好สำบายดีพี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้พบกับแม่ใหญ่ทองคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องจ้า อ่า今日又係見咗金婆婆啦，金婆婆出嚟食飯啦，大家。次次都見到金婆婆啦，啊！阿 Jennifer 同埋阿 Lily 姐咧去咗誒火星旅行啊，仲未返，可能下個禮拜到啦。阿 Lily 姐可能就會出現噶啦。啊，阿 Jennifer 唔知噶，我出嚟食飯啊，佢去咗火星旅行啊，仲未返啊，好耐啦。啊，วันนี้ก็จะมาทำอะไรแม่ใหญ่ทองแม่ใหญ่ทองจะออกมากินข้าวจ้ะพี่น้อง วันนี้จะกินข้าวจ้า มีน้ำพริกกุ้ง อ่า วันนี้กินอะไร มีอะไรกินแม่ใหญ่ เมื่อนี้แม่ใหญ่มีน้ำพริกกุ้งจ้า น้ำพริกกุ้งแล้วก็แกง แกงก็ทำให้ดูแกงไก่กับ มะละกอ แกงไก่กับมะละกอก็มีผักลวก ก็มีกะหล่ำลวกแล้วก็มีแตงกวา จะมากินสองอย่างนี่แหละ หิวข้าวจ้าพี่น้อง มาเด้อ เดี๋ยวแต่ก้ายัดแชร์เสกฟานะ 我出嚟食飯啦今日。ตอนนี้ก็จะเป็นวันกุดจีนอยู่นะคะ วันนี้ พรุ่งนี้ก็จะไม่ใช่แล้วนะ พรุ่งนี้ก็จะเลยกุดจีนแล้วนะ มาจ้ามากินข้าวจ้ะ กินน้ำพริกก่อน น้ำพริกกุ้งจ้ะแซ่บแซ่บ น้ำพริกกุ้งสดจ้ะ กระเถิบนี้หน่อย โอ้ย หนาว โหตรงอ่ะ ที่นี่โหตรงอ่ะก็อยากโหตรงอ่ะ อากาศหนาวจ้ะพี่น้องก็เลยใส่เสื้อ เสื้อตัวใหญ่มากินข้าว มันหนาว อืม น้ำพริกอร่อยมากเลยจ้า โอ้แซ่บ ทำไมอร่อยอย่างนี้ล่ะ น้ำพริกกุ้งเนี่ยอร่อยสุดๆเลยนะ อร่อยมากเลยจ้ะ โอ้ยอร่อย ไม่ผิดหวัง แซ่บมาก กินกับผักลวกนี่นะ อ่าลวกเอ่อผักกะหล่ำ ที่บ้านก็จะมีกะหล่ำอยู่ ก็เลยเอามาลวกอ่าไปซื้อแตงกวามาหน่อยนึง อันนี้ก็แกง แกงไก่ ใส่มะละกอ วันนี้ก็จะกินสองอย่างนะ วันนี้นะ ก็เป็นโลภ โลภหน่อยนะ ก็จะเป็นคนโลภนะ โลภกินนะ วันนี้อยากกินน้ำพริก ก็อยากจะกินแกงวันนี้นะ อืมอร่อย好味啊！大家，我食咗飲醬，蝦飲醬，新鮮蝦，要嚟整飲醬食，同埋送啲菜淥咗啊，有青瓜啦，又有誒乜嘢啊？哦，乜嘢？椰菜，椰菜淥咗，淥熟咗，青瓜咧就生嘅，好好食啊，好好味啊！你唔識食，你個你覺得唔知啦咩味道？係啲飲醬啊撈飯咧一齊送嗰啲菜啊，係特別開胃啊！食多啲飯㗎，係啊！但係食食得多又唔會肥喎。但係鄉下人係咁食㗎，鄉下人，鄉下人多數都係日日都有飲醬食嘅。ก็จะเป็นคนบ้านนอกนะกินกินกินอะไรก็แล้วแต่ก็จะไม่พ้นน้ำพริกนะน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากเลยแกงก็อร่อยโอ้ยอร่อยสงสัยจะกินข้าวไปเยอะแล้วเนี่ยแกงมันยังร้อนอยู่เนี่ยกินแกงก่อนแกงแกงไก่ใส่มะละกอแกงแบบบ้านนอกอยากจะกินแบบบ้านนอกไม่อยากจะกินเหมือนคนกรุงเทพก็กินอ่ะกินเหมือนคนกรุงเทพกินแล้วมันเลี่ยนมันไม่อร่อยต้องตำน้ำพริกแกงแบบบ้านนอกงั้นน่ะกินมาถึงจะอร่อยอืมอร่อยไหมล่ะทีเนี้ยมันก็อร่อยนะเสียถามได้ใช่ไหมล่ะไม่ต้องทำไม่อร่อยอยู่แล้ว唔使問好唔好食啊，超好食噶啦，最好食噶啦，又香啦啲材料，又好味啦，แกงพอดีไม่เค็มรสชาติไม่เค็มนะเป็นคนที่ไม่กินเค็มกินรสชาติแบบพอดีพอดีอร่อยมากจากแกงก็อร่อยนะพริกก็อร่อยโอ้สุดยอดเลยจ้าวันนี้วันนี้กินข้าวกินข้าวแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมะละกอแกงแกงอ่ามะละกอมันสุกพอดีจ้ะแกงกำลังกินพอดีไม่เละอืมแกงพอดีสุกโอ้ยแซ่บอะไรเนาะคันคัน พักนี้ก็จะเห็นแม่ใหญ่ทองประจำประจำนะจ๊ะแม่ใหญ่ทอง วันนี้วันนี้ครบกำหนดที่จะ อ่าสระผม <coughs> วันนี้ครบกำหนดที่จะสระผมจ้ะ ก็เลยแม่ใหญ่ทองก็เลยก็เลยว่างออกมาจ้ะ แม่ใหญ่ทองเนี่ยแต่งหน้าแต่งตาไม่ค่อยเปลืองเท่าไหร่นะ ใช่ไหมล่ะ ก็เลยแม่ใหญ่ทองก็จะออกมาประจำออกมาบ่อยๆจะสไตล์สไตล์แบบนี้หาดูยากนะไปหาคนแก่ที่ไหนแบบหน้าตาน่ารัก หน้าตาหน้าหน้าตาสวยหน้าตาน่ารักเหมือนแม่ใหญ่ทองนะหาหาดูยากแล้วเด้อจะบอกให้เด้อ 啦，我出嚟咁多次啊，即係我夠靚啦，我又靚，我又我我又咁得意啦，係咪先？如果唔靚，我又唔夠膽出嚟啦，大家係嘛？你有冇見過好似我咁靚啊？你未見過咧，係嘛？你都未見過啊！香港啊，邊度見到好似我咁樣啊？ <laughs> 好似我咁靚啊，冇啦！我係最靚噶啦，唔靚又唔夠膽出嚟啦，係嘛？啊靚靚啊，最嘥化妝品啦， <laughs> 好嘥啊！一個靚靚俾靚靚出嚟仲得了嘅。ถ้าสาวเมย์ออกมานะเปลืองเครื่องสำอางจ้ะพี่น้อง แม่ใหญ่ทองเลยออกมาแทน อืมมันแซ่บอร่อย โอ้แม่อะ มันกินกับผักอันเนี้ย มันจะเข้ากับแตงกวา เข้ากับแตงกวาแล้วก็ผักผักลวกอะนะ น้ำพริกกุ้งอะมันจะเข้า ทำใส่กระปุกไว้กินหลายวันได้หลายวัน นะ นึกอยากกินน้ำพริกก็เอาออกมากินจ้าพี่น้อง กินข้าวกันยังอ่ะ 食咗飯未啊？大家食咗飯未啊？嗱嗱聲揾揾啲嘢食啦！啊，ยังไม่กินก็ไปหาอะไรกินเด้อจ้าพี่น้องเด้อ แม่ทองเมื่อนี้กินข้าวแซ่บแซ่บอร่อยสุดๆเลยจ้ะ อืม น้ำพริกกุ้งมันไม่อร่อยได้ยังไงล่ะอ่าลองไปทำดูสิมันอร่อยไหมล่ะ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้บ่ายโมงสิบนาที 而家咧一點十分鐘，食晏晝。全部啲餸咧自己煮嘅，誒、呃，ก็กับข้าวก็จะทำทำเองนะคะ ทำกินเองจ้ะพี่น้อง ส่วนมากแล้วนะ ก็จะไม่ค่อยได้ไปซื้อกินหรอกจ้ะ ก็จะไปซื้อเฉพาะอาหารเช้า อาหารเช้าก็จะซื้อกินแล้วตอนบ่ายตอนเย็นก็จะทำกับข้าวกินเองจ้ะพี่น้อง เป็นคนว่าชอบทำนะนะ มันคือมันนึกออกอะ มันนึกทำมันนึกกับข้าวออกก็เลยทำ啊！我我誒好少誒出街食嘢㗎，我多數都係咧啊朝頭早啊買啲早餐啊食早餐啫。咁啊晏晝夜晚咧，多數都係自己煮嘢嚟食嘅，煮餸嚟食嘅。咁樣，我比較咧誒諗到餸啊，啊啲餸都又唔係好難嘅，誒都都有都俾都有時間啊諗下嘅，煮咩餸係咪先？食嚟食去都係嗰啲㗎啦，係嘛？如果啲人咧鍾意煮餸食嘅話咧，成日都諗到餸嘅，係嘛？成日都諗到餸嘅，點樣煮？點樣煮？點樣變化啊？咁樣。ไปไปมามาก็จะกินเยอะนะเนี่ย ไม่อยากจะกินเยอะจ้ะพี่น้อง ก็ไม่อยากจะกินเยอะนะน้ำพริก น้ำพริกคลุกข้าว กินกับผัก เดี๋ยวกินแกงให้หมดเนี่ยน้ำพริกเอาไว้กินก่อน เอาไว้ก่อน เอามันเอาไว้ได้ เดี๋ยวอาจจะเย็นๆจะกินอีกรอบหนึ่งจ้ะ เพราะยังมีข้าวอยู่หุงข้าวกระป๋องหนึ่ง ก็จะกินอีกมื้อหนึ่งแหละโอ้อร่อย我靚唔靚啊？大家金婆婆靚唔靚女啊？小朋友有冇小朋友收睇啊？啊，可能冇小朋友啊， <laughs> 全部都係大人嘅，全部都係大人啦。啊，嗰啲細路仔都冇睇金婆婆啦，係嘛？小朋友啊，逗多啲利是啊！
จะกินแกง โอ้ย น้ำพริกเผ็ดจ้าพี่น้อง เอ้ยกินหก จะกินแกง แกงแซ่บแซ่บ สุดยอดของความอร่อย แกงอะนะ อร่อยมากกินแล้วกินแล้วไม่คิดถึงบ้านนอกจ้ะ ว่าที่นี่ก็มีกินจ้ะพี่น้อง กินแล้วไม่ต้องคิดถึงบ้านจ้ะพี่น้อง คิดถึงฝีมือแม่ทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็ต้องทำกินเองจ้ะพี่น้อง เรามาอยู่ไกลใช่ไหมล่ะเรา เดี๋ยวนี้อะไร เครื่องอะไรทุกอย่างผักเผือกอะไรก็หากินได้จ้ะพี่น้อง ของกินไม่อดไม่อยากก็ทำกินจ้า จะกินแกงให้หมดน้ำพริกพอแล้ว น้ำพริกจะเก็บไว้กินตอนเย็นๆสักเย็นๆนะเพราะว่าลวกผักแล้วจะกินผักให้หมดเนี่ย จะกินผักจานนี้ให้หมดในวันนี้ น้ำพริกน่ากินได้หลายวัน อืมแกงแซ่บมาก อร่อย แกงแบบไม่ต้องใส่ ผักอ่า ไม่ต้องใส่ผัก ผักใบมังลักหรือว่าจะ ใส่ผักไอ้นี่ไง ไอ้ใบกะเพราอ่ะ มันไม่มีนะมันไม่มีไอ้นี้ใส่เราก็ไม่ต้องใส่จ้ะพี่น้อง เราใส่เอ่อต้นหอมผักชีไปใช้ได้แล้วจ้ะแล้วใส่ใบมะกรูด ใส่มีมะขามก็ใส่มะขามไปก็ใช้ได้แล้วจ้ะอร่อยแล้วจ้ะ ไม่ต้องไปใส่ใบกระพงกะเพรามันไม่มีก็ไม่ต้องไปใส่จ้า แกงอร่อยคือกัน มันจะหอมต้นหอมผักชีมันอาจจะอร่อยกว่า มันจะอร่อยกว่าแกงที่ใส่ไอ้ใบกะเพรานะ บางคนก็ไปแกงใส่ปลาใส่ปลาก็ได้ใครอยากจะใส่ปลานงปลานิลปลาอะไรก็แล้วแต่อยากจะใส่ก็ใส่ ใส่ปลาก็อร่อย อันนี้ต้มใส่ไก่ ใส่ไก่ไม่เอากระดูกไม่เอาหนัง จะใส่กระดูกมีกระดูกด้วยนะไม่กินแล้วก็ไม่กินหนังไก่ อืมแซ่บบ่ล่ะที่นี่ กินข้าวหมดถ้วยหนึ่งอะที่จริงก็ยังยังจะไม่พอนะเนี่ย ยักท้องไว้กินตอนเย็นอีกรอบนึงจ้า แกงก็ยังอยู่ เอ้ยเดี๋ยวเอามะขามออกก่อน โอ้ยใส่มะขามไปด้วย ใส่มะขามไปด้วยมันจะได้นัวๆรสชาติพอดีกลมกล่อมจ้ะ ลองไปทำดูเด้ออร่อยนะ อร่อยนะบอกบอกว่าอร่อยก็อร่อยนะไม่อร่อยก็ไม่อร่อยนะ ไม่ได้โกหกหรอกนะจะบอกให้นะ ถ้าแกงอันไหนอร่อยก็จะบอกว่าอร่อยแหละ ทำออกมาแล้วอ่ะ ไม่ผิดหวัง ไปลองดูไปลองทำดู ใครๆก็ทำเป็นหมดแหละ <laughs> ส่วนมากส่วนมากคนอีสานก็จะทำเป็นนะคนไปอยู่บ้านนอกอะนะ คนที่อยู่ในกรุงเทพก็จะทำกินไม่ค่อยจะเป็นหรอกกินแต่ส่วนมากก็จะผัด ผัดต้มจืดแกงกะทิอะไรพวกนี้ใช่ไหมล่ะ แกงกะทิแกงส้มอะไรพวกนี้ แกงแบบบ้านนอกก็ทำไม่ค่อยจะเป็นหรอกที่ว่าใส่ปลาร้าน่ะ บางคนเขาไม่กินปลาร้าไงใช่ไหมล่ะอย่างคนกรุงเทพนะกินแกงแบบบ้านนอกอย่างนี้ใส่ปลาร้าเขาก็ไม่กินใช่ไหมล่ะ ใส่มะขามเปียกไปนิดเดียวอย่าไปใส่เยอะ ใส่เยอะมันเปรี้ยวเกินแล้วมันไม่อร่อยให้มันเปรี้ยวแบบกลมกล่อมอย่าให้มันอย่ามัน เปรี้ยวเด่นนะ อย่าคืออย่าให้มันเปรี้ยวอย่าให้รสชาติมันเด่นเปรี้ยวไง เพราะมันเป็นแกงเราใส่มะละกอเราไม่ได้ต้มไก่ ต้มไก่ก็ทำเหมือนกันเนี่ยแต่ไม่ใส่มะละกอ ใส่ไอ้นี่ไปทำอย่างนี้ก็ได้ต้มไก่อะ ต้มไก่เหมือนบ้านนอกนะเขาต้มกินก็ใส่น้ำพริกแกงอะ ตำน้ำพริกแกงใส่เข้าไปอะแกงไก่เหมือนต้มเขาเรียกต้มไก่นะ แบบบ้านนอกนะต้มแบบต้มไก่แบบบ้านนอกนะ ผู้ลางคนนะบ่อยากเบิ่งผู้เฒ่า บ่อยากเบิ่งผู้เฒ่า เบิ่งผู้เฒ่าแล้วมันบ่มีแฮง บางคนไม่อยากดูคนแก่นะบางคนนะ ดูคนแก่แล้วมันมันเหมือนจะไม่มีแรงจ้ะพี่น้องดูคนแก่แล้วมันยังไงไม่รู้มันเหมือนจะไม่มีแรงจ้ะพี่น้อง 哎呀，好多個都唔中意睇老人家噶喎，啊！啊，老人家啦，嫌棄老人家啦，老人家又巢皮啦，個樣又唔靚啦嚇，有啲人啊嫌棄啦，係嘛？有啲人啊睇老人家咧，睇咧冇氣冇力啊，睇咗冇氣冇力咁樣啊！ <laughs> 有啲男人啊中意睇鹹濕噶啦，係咪先？啊，點會中意睇老人家先得噶？ <laughs> 睇咗有氣有力嗰啲啊，啲男人啊，我講男人啊，啲男人啊鹹濕濕咁樣啊，偷偷摸摸喺電話嗰度唔知搞乜嘅，都唔知睇乜嘢，有咩好睇啊？電話嗰度，去廁所去屙屎屙尿都帶埋電話，梗係有鹹濕嘢睇啦，係咪先？啊，梗係有嘢啦，啊，最緊要啊，多數啲人係睇鹹濕噶啦。女仔啊，入廁所啊就就聽歌，嗯，男人啊入廁所啊睇電話咧就睇鹹濕，啊咁嘅。嗯，กินหมดแล้ว กินหมดแล้วก็จะไปแล้วนะ 食晒啦，食食晒啲飯啦。ก็จะกินกินอีกมื้อหนึ่งที่จริงมันยังไม่อิ่มหรอกจ้ะพี่น้อง ที่จริงแล้วก็ยังไม่อิ่มเด้อ เอาพูดจริงๆนะยังไม่อิ่มเนี่ยเพราะว่ามันอร่อยจะแกงมันก็อร่อยนะพี่ก็อร่อย อยากจะกินอยากจะกินข้าวสักสองถ้วย จริงๆแล้วอยากจะกินสักสองถ้วยนะมันมัน คือมันอร่อยอะมันอร่อยไม่อยากจะหยุดอะจริงๆแล้วอะแต่ทีนี้ว่าจะยักยักท้องไว้กินจ้าตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง จะกินตอนเย็นอีกรอบหนึ่ง กินทีละน้อยละน้อยพออย่าไปกินทีเดียวเยอะ กินทีเดียวเยอะๆแล้วมันมันทำให้ไม่สบายจ้าพี่น้อง อ่า 食少少咁啊，食多餐啦，係嘛？咁啊晏啲啦，再晏少少，我再食多餐嘅，再晏少少我再食多餐，因為咧仲有啲誒淥咗菜咧，要食晒佢啊，淥咗啲菜。咁啊，我仲未飽㗎，其實仲未飽㗎，仲想仲想添飯啊。不過咧，食少少夠啦，食少少咁啊，留翻下一餐啦，夜啲啊，晏啲啦，晏啲啊，再食多餐啦，咁樣咯。好啦，วันนี้ใครล่ะคะใครวันเกิดใครละจ๊ะ 呀，แม่ใหญ่ทองจะให้พรนะ รับพรให้ดีๆนะ รับให้ดีๆนะนะวันนี้วันเกิดใคร สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้มีความสุขตลอดไปขอให้ร่ำร่ำรวยรวยจ้าพี่น้อง 嚟啦，今日啊，邊個生日咧？邊個生日啦？就祝你生日快樂，Happy Birthday！身體健康，揾多啲錢，開開心心啦，大家啊，好啦，飲杯啦！好啦，今婆婆夠鐘走啦，好啦，第日再見啦，大家，เดี๋ยวไว้พบกันใหม่นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า。